สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแถบนำทางนะคะ สังเกตที่แถบนำทางด้านล่างนะ อันนี้จะเป็นแบบปกติเลยนะคะ เป็น 3 ปุ่มแบบนี้นะ ถ้าใครเพิ่มทางลัดด้วยก็จะมี 4 ปุ่มแบบนี้แบบของเรานะคะ ถ้าใครที่อัปเดตเวอร์ชัน Android ใหม่นะคะ น่าจะเป็น Android 13 12 หรือ 13 นี่แหละนะ เราก็จำไม่ได้ หรืออัปเดตซอฟต์แวร์นี่แหละ เราก็ไม่ได้สังเกต แต่พอเรากดอัปเดตปุ๊บ แถบนำทางก็จะเปลี่ยนทันที แต่จะเป็นในเฉพาะแท็บเล็ตของ samsung เท่านั้นนะคะ ในโทรศัพท์จะไม่เป็นนะคะสำหรับใครที่ใช้แท็บเล็ตนะคะ แล้วอัปเดตไปแล้วงงๆนะคะ มันจะมาเป็นแบบว่า เป็นปุ่มอยู่ด้านขวามือด้านเดียวเลย แล้วก็เรียงกันเป็นปุ่มเล็กๆนะคะ ก็วิธีแก้ให้กลับมาเป็นแบบปกติแบบดั้งเดิมแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ การตั้งค่านะคะ เข้าไปที่จอภาพ จอภาพ ตัวใหญ่ชัดเจนเนาะ <laughs> แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่า แถบงาน นี่นะคะ แถบงาน ที่สวิตช์ปิดอยู่เนี่ย ตอนแรกคือมันจะเปิดอยู่ พอเราเปิดปุ๊บ สังเกตที่แถบด้านล่างนะคะ จะเป็นประมาณนี้จะมาอยู่ฝั่งขวานะคะ เป็นปุ่มเล็กๆแบบนี้ คือจะกดยากมาก เราจะกะระดับไม่ถูก ถ้าของใครอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออัปเดต Android ใหม่นะคะ แล้วมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เข้ามาที่ตั้งค่า แล้วก็จอภาพ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า แถบงาน แล้วกดปิดเลยค่ะ สังเกตที่แถบด้านล่างนะคะ แถบด้านล่างก็จะกลับมาเป็นแถบแบบปกตินะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกันเผื่อใครที่แบบตกใจอยู่ดีๆ เอ้า ทำไมแท็บเล็ตฉันถึงปุ่มนำทางกลายเป็นแบบนี้แล้วหาวิธีปิดไม่ได้นะคะ ก็ตั้งแบบนี้แหละค่ะ ใครอยากได้ตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้ก็ ไปหาโหลดแอป Big Font จากใน Play Store มาติดตั้งแล้วก็ปรับได้นะคะ ถ้าแบบตัวหนังสือในการตั้งค่าเขายังใหญ่ไม่พอ ใครที่มีปัญหาทางด้านสายตาก็เข้าไปหากันได้นะคะใน Play Store ค่ะแอป Big Font โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้ามีเทคนิคดีๆ หรืออะไรที่แบบ น่ารู้น่าสนใจอีกก็จะมาแนะนำกันอีกนะ โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า